Una persona sin techo
คน ไร้บ้านที่เสียชีวิตบนถนน จะ ไม่ปรากฏใน
nunca va a
เรื่องเด่นของเครื่องมือค้นหา
buscadores de internet
หรือรายการข่าว
noticieros, ¿eh? ¿Cómo
เราไปถึงระดับความเมินเฉยนี้ได้อย่างไร
¿Cómo dejamos que la
เป็นไปได้อย่างไรที่เรายอมให้วัฒนธรรมทิ้งขว้าง
en la que millones de hombres
ซึ่งชายและหญิงหลายล้านคนไม่มีค่าอะไร เลย
no valen nada frente a los beneficios económicos?
เมื่อเทียบ กับสินค้าทางเศรษฐกิจ
¿Cómo dejamos que esa cultura
เป็นไปได้ อย่างไรที่เราปล่อยให้วัฒนธรรมนี้ครอบงำ ชีวิตของเรา
nuestras vidas, nuestras ciudades,
เมืองของเราและวิถีชีวิตของเรา
se nos va a endurecer el cuello
คอเราจะแข็งทื่อ จากการมองไปทางอื่น
mirar al otro lado para no ver esta situación?
จะได้ไม่ ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้
Por favor, dejemos de hacer invisibles a los que están al margen de la sociedad,
ได้โปรดหยุดการ มองไม่เห็นผู้ที่อยู่ชายขอบ ของสังคม ไม่ว่าจะเพราะความยากจน
ya sea por motivos de pobreza, dependencia, enfermedades psíquicas o minusvalías.
การเสพติด ความเจ็บป่วยทางจิต หรือความทุพพลภาพ ให้ความ สำคัญกับการยอมรับ
Centremos en vida, en acoger a todas las personas que lo necesitan.
การ ต้อนรับทุกคนที่ต้องการการยอมรับ
La cultura
วัฒนธรรมการต้อนรับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
de la acogida, de recibir,
การให้ที่พักพิง
de dar techo, de dar hogar, de dar
การให้บ้าน การให้ความรัก
amor, de dar calidez humana.
การให้ความ อบอุ่นแก่มนุษย์ ให้เราภาวนา
Oremos para que las personas que viven al margen de la sociedad, en condiciones de vida infrahumanas, no sean olvidadas por las instituciones
เพื่อผู้คนที่อยู่ชาย ขอบของสังคม ในสภาพความเป็นอยู่ที่ต่ำกว่ามนุษย์ เพื่อพวกเขาจะไม่ถูก ละเลยจากสถาบันต่าง ๆและจะไม่มีวันถูกขับออกไป
y nunca sean descartadas.